นะพี่น้อง เอามาเฮ็ดสิผัดเผ็ด นี่ปลาไหลปลาไหลได้มาสามตัวใหญ่ๆพี่น้อง อืม พริกใส่เลยนะคะ ก็จะเอาปลาไหลใส่ อืมหอมเหรอพี่น้องหอมห่อยๆแล้ว แห้งพี่น้อง ให้ตัวเจ้านี่ลง ปลาไหลลงค่ะ ใส่รสใส่ รสดีใส่ มันตายไม่ได้ตัวใหญ่พี่น้องเมื่อเช้าในโลนึง ในโลนึง มันอยู่สามสี่ตัวเลยน้องสามตัวนี่ใหญ่หลาย แล้วตีตัดไปน้ำตาลตาลน้ำตาลไปอยู่ประมาณต้น นึงค่ะ กะเพราค่ะ แล้วตู้จะเอาน้ำใส่หน่อยนึง เพื่อว่าให้มันสุกดีๆค่ะมันสิว่ามันสิบ่สุกดีพี่น้อง ว่านี่ก็จะได้จ้ำน้ำพร้อม ตัวน้ำแห้งลงให้มันเป็นอุจูพอดีพี่น้อง นักคนว่าผัดเผ็ดที่ใส่น้ำบ่ถือว่า เพราะว่าเขายัดปลาไหลบ่บ่สุก ถือว่าผัดได้กับก็ยัดบ่สุกพี่น้อง ถ้ายัดตัวใส่มันฟดอยู่จังซี่ จักหน่อย หวานกับบ่หวานหลายสิเป็นเพราะไอ้ม้อยออกกับบวกกับรสดีกับ มาเด้อมาเด้อแล้วสุกเด้อขอเฮ็ดสุกเด้อ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้องวะนะ แล้วตัวสิ เทใส่อันนี้ ตักแกงผักขี้เหล็กก็พร้อม พี่น้อง อะไรสามตัว สามตัวพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหลยายตุเห็นบ่เห็นแล้วเห็นบ่ยายตุใส่น้ำแต่ว่าส่วนยายตุอ๋อสุก น้ำกับบ่น้ำกับบ่มีคือเก่ามีพออุจุพอได้จำ พี่น้องมาเอามากินน้ำกัน มันโตกับสิบ่ไปเที่ยวอีหรือมา อันนี้ก็เรากระทำเนาะ เอาพี่น้อง กินกับปะเย นิรันดร์โคตรโกสุริโยบันทาพี่น้องมา อันนี้ก็แกงนี่หายหวน ให้กินกันยามมื้อแลงสิได้หุงข้าวเจ้าดิพี่น้องผัดเผ็ดสิ แต่ว่ายามมื้อเช้ามันคนอยู่ พี่น้อง แซ่บๆ ไม่ได้กินโดนหรอกพี่น้อง เอาพี่น้อง เยอะๆแซ่บๆว้าย
ผัดเผ็ดปลาไหล
ครับกับแกงมะเขือ
บ่กิน
เกียง
เอ้บุ
แบบนั้น สุกเปี้ยดีพี่น้อง ตัว อุ้ยตามตัวปลาไก่เครื่องโล
ไกลแล้ว
เนาะ ต้องหกขีดเจ็ดขีด บ่อะไรตามตัว อืม หลัง แซ่บหลายมั้ง เขา สวัสดีค่ะลูก ไปค่ะ นั่งลงนั่งลง กินไหม
กิน
กินกับอะไร หนูกินได้ไหมเนี่ยเข้าไป เดี๋ยวพี่น้องไม่ลูกอ่อน กินเขาทั้งอุ้มทั้งเกียร์
อืม อืม
ชอบคลิปนี้ ผัดเผ็ดปลาไหลยะตุ กด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ยายคำพูด้วยจ้า ในช่อง YouTube พุ่นละ กับ ยายตุน้องวดีแฟนเพจ ยายตุเปิดอยู่สองช่อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุด้วยจ้าถ้าชอบคลิปนี้นะคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีค่ะ